นางคณิตาราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการควบคุมการขอทานจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีคณะอนุกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยจังหวัดอุดรธานีมีการดำเนินงานด้านคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ทำการขอทาน เพื่อป้องกันการกลับมาขอทานซ้ำ ด้วยการบูรณาการกับทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาติดตามตรวจสอบและประเมินผลการคุ้มครอง และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ทำการขอทาน ออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถ และจัดพื้นที่สำหรับแสดงความสามารถของผู้แสดงความสามารถ ตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมขอทานพุทธศักราช 2559 โดยในปี 2565 ค่ะ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือผู้ขอทานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีจำนวน 14 คน ในปี 2566 ค่ะจำนวน 5 คน อันหนึ่งเพื่อช่วยการควบคุมขอทานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้คนกลุ่มนี้ค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีที่อยู่อาศัย ไม่เป็นคนไร้ที่พึ่ง จึงขอความร่วมมือประชาชนค่ะ หยุดการให้เงินขอทาน เพราะจะเป็นการส่งเสริมการค้ามนุษย์ หรือการทารุณกรรมเด็ก ในกรณีที่พบเห็นขอทานค่ะ ประชาชนสามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วน 1300 ค่ะ